สามสิบเก้า ในเดือนชะอฺบาน เพื่อเตรียมเข้าสู่เดือนรอมฎอน เดือนนั้นเป็นเดือนที่ผู้คนพากันหลงลืม เดือนที่อยู่ระหว่างรอญับกับรอมฎอน เดือนชะอฺบาน เป็นเดือนที่การงานจะถูกยกขึ้น สู่พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ดังนั้นจึงชอบให้การงานของฉันถูกยกขึ้นไป โดยที่ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ หะดีษบันทึกโดยอิหม่ามอันนะซาอี และเชคอัลบานีระบุไว้ว่าเป็นหะดีษฮัสซัน หากเราพิจารณาดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนอาศัยความมุมานะอุตสาหะในการเตรียมความพร้อมของตนเองมาก่อนทั้งสิ้น นักเรียนนักศึกษาที่อยากเรียนดีสอบได้ อาจจะต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียนใหม่ นักกีฬาจะต้องฝึกซ้อมจนชำนาญก่อนลงชิง แต่ใช่ว่าทุกคนที่เตรียมตัวจะมีชัย การเตรียมความพร้อมของแต่ละคนจึงแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการทุ่มเท ความมานะบากบั่นของแต่ละบุคคล แล้วนับประสาอะไรกับคนที่ไม่มีการเตรียมความพร้อมใดๆ ไม่แม้แต่จะคิดเตรียมตัว เขาจะได้รับชัยชนะได้อย่างไร สิ้นรอมฎอน ชาวซะลัฟ ขออัลลอฮ์ทรงเอ็นดูเมตตาพวกท่าน ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์ทรงตอบรับรอมฎอนของพวกเขา เป็นเวลาหกเดือน ส่วนอีกหกเดือนที่เหลือ พวกเขาต่างวิงวอนขอต่อพระองค์ให้มีชีวิตอยู่ทันรอมฎอนหน้า นี่คือความรู้สึกของชาวซะลัฟที่มีต่อสถานะอันสูงส่งของวันเวลาอันทรงคุณค่าในเดือนรอมฎอน อินชาอัลลอฮ์ สิ่งที่เราหวังและปรารถนาที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนี่ก็คือ อิบาดะห์ที่มีตัวบทหลักฐานยืนยัน ไม่ใช่บิดอะห์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในศาสนา และสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้คือ เราจะเพิ่มปริมาณการประกอบอิบาดะห์ของเราได้อย่างไร และพวกเจ้าจงรีบเร่งสู่การขออภัยโทษจากอัลลอฮ์และสู่สวนสวรรค์ ซึ่งความกว้างของมันนั้นคือบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน โดยที่มันถูกตระเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรงทั้งหลาย อัลอิมรอน อายะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม และในการนี้ผู้แข่งขันทั้งหลายจงแข่งขันกันเถิด อัลมุตอฟฟิฟีน อายะที่ ยี่สิบหก หนึ่ง สำรวจเจตนาตนเองก่อนเริ่มต้นการงานใดๆ สอง ปฏิบัติฟัรดูเป็นประจำ และสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง สาม ฝึกหัวใจให้เคยชินอยู่กับการยำเกรงตั้งแต่บัดนี้ สี่ รีบเร่งเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ ห้า รักษาหัวใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว อย่ามัวหมองด้วยความคิดอคติต่างๆ หก ใช้งานอินเทอร์เน็ตให้น้อยลงกว่าเดิม เจ็ด รีบใช้บวชถือศีลอดที่เหลือค้างอยู่ แปด กำหนดปริมาณการอ่านอัลกุรอานในแต่ละวันให้ตายตัว เก้า ฝึกละหมาดกิยามุลไลล์ให้เคยชิน สิบ ฝึกขอดุอานานๆ และท่องจำดุอาที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิบเอ็ด ฝึกอยู่ประจำในมัสยิดหลังละหมาดให้นานขึ้น สิบสอง ฝึกถือศีลอด สิบสาม เลี้ยงอาหารคนยากจนและเลี้ยงละศีลอด สิบสี่ บริจาคทานรายวันในเดือนชะอฺบาน เพื่อที่จะได้เคยชินที่จะบริจาคทานรายวันในเดือนรอมฎอน สิบห้า หากตั้งใจจะทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอน ควรฝึกเดินเป็นประจำอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง สิบหก หากท่านไม่สามารถทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนได้ เนื่องจากมีอุปสรรค พึงทราบเถิดว่าการนั่งรำลึกถึงอัลลอฮ์หลังจากการละหมาดซุบฮีจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น แล้วละหมาดสองรอกะอัตจะได้รับผลบุญเทียบเท่ากับการทำฮัจญ์และอุมเราะห์โดยสมบูรณ์ สิบเจ็ด รับประทานอาหารให้น้อยลง สิบแปด หลีกเลี่ยงการนอนดึกและลองฝึกตื่นกลางดึกก่อนละหมาดซุบฮี สิบเก้า ฝึกลดจำนวนชั่วโมงของการนอนหลับ ยี่สิบ ฝึกฝนการทำอิบาดะห์ที่ไม่เคยได้ลองทำมาก่อน ยี่สิบเอ็ด พยายามไปร่วมละหมาดญะนาซะห์และติดตามมายัตจนกระทั่งฝังเสร็จสำหรับผู้ชาย ยี่สิบสอง จัดตารางเวลาในการประกอบอิบาดะห์ต่างๆ แล้วทำตามตารางให้ได้ ยี่สิบสาม ค่อยๆลดละการนั่งร่วมอยู่กับสิ่งที่ทำให้สูญเวลาเปล่า ยี่สิบสี่ สำหรับคนที่ติดสิ่งเสพติดต่างๆ รอมฎอนเป็นโอกาสที่ดีที่จะเลิกจึงควรเลิกเสพตั้งแต่บัดนี้ โดยมีเจตนาเลิกเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริง ยี่สิบห้า ให้ลิ้นเคยชินอยู่กับการซิกรุลลอฮ์ ยี่สิบหก จัดระบบระเบียบเรียงลำดับงานการและประกอบศาสนกิจต่างๆ โดยเริ่มทำให้ได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนชะอฺบาน ยี่สิบเจ็ด ทบทวนอัลกุรอานที่ต้องจำแล้วหรือเริ่มท่องใหม่ตั้งแต่เดือนชะอฺบาน ยี่สิบแปด เตรียมของกินของใช้ที่จำเป็นสำหรับรอมฎอน รวมทั้งเสื้อผ้าสำหรับออกอีดตั้งแต่เดือนชะอฺบาน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่สูญเวลารอมฎอนไปกับการจับจ่ายซื้อของ ยี่สิบเก้า วางกำหนดการสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่ตั้งใจจะทำในรอมฎอนให้แน่นอน อาทิ เวลาสำหรับที่บ้าน สำหรับการทำงาน และสำหรับมัสยิด สามสิบ ส่งเสริมเป็นกำลังใจให้เด็กๆในครอบครัว ตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป ได้ฝึกหัดถือศีลอด ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดทรงให้เราได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่มีชัยในเดือนรอมฎอน ให้การทำอิบาดะห์เป็นเรื่องสะดวกง่ายดาย และให้เราเป็นผู้ที่ได้รับการปลดปล่อยให้รอดพ้นจากไฟนรกด้วยเถิด อามีน ผม ดีเจ Peedam มาร่วมกันสนับสนุนงานสื่อดะวะห์ของเรา การสนับสนุนทุกบาทของท่านเป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์และจะได้ผลบุญอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเนื้อหาเหล่านี้จะเข้าถึงผู้ชมหลายหมื่นคน อินชาอัลลอฮ์ ขอขอบคุณคนที่รับชมและสนับสนุนทุกท่าน